สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พระธรรมมาระโกบทที่ 1 ข้อที่ 23 ถึง 45 พระเยซูทรงขับผีออกจากชายที่มีผีโสโครก มันร้องตะโกนตามพระเยซูว่าพระเยซูนะชาวนาซาเรตพระองค์มายุ่งกับเราทำไม พระองค์มาทำลายเราหรือข้ารู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์ทรงบริสุทธิ์ พระเยซูจึงสั่งห้ามจงนิ่งเสียและออกจากเขา ผีโสโครกก็ชักดิ้นชักงอร้องเสียงดังแล้วมันก็ออกจากตัวเขา ทุกคนก็ประหลาดใจและกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไป สิ่งที่เราน่าจะสังเกตว่าทำไมพระเยซูไม่ต้องการให้มารหรือผีร้ายได้เป่าประกาศว่าพระองค์เป็นใคร การที่พระองค์สั่งให้มันเงียบแสดงว่าพระองค์มีสิทธิอำนาจสั่งผีร้ายได้ พระเยซูต้องการให้ประชาชนเชื่อว่าพระองค์คือพระเมสสิอาห์เพราะดูจากสิ่งที่พระองค์ทำและสิ่งที่พระองค์ตรัสและฤทธิอำนาจของพระองค์ไม่ได้มาเชื่อเพราะคำพูดของผีมารพระองค์สำแดงพระองค์เองว่าพระองค์เป็นพระเมสสิอาห์พี่น้องครับบางครั้งเราก็ฟังเสียงรอบข้างมากกว่าเสียงของพระเจ้าให้เราปิดเสียงอื่นๆและให้ฟังจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าของผม และพระองค์นำชีวิตของผม ขอให้นำพี่น้องด้วยนั่นคือ1 นาทีสวัสดีครับ